เขาจะเอาที่เขาถนัดอ่ะคือเขาจะเอาหมัดอ่ะนะ
เราก็จะเอาที่เราถนัดไง
กูเอาปืน5กระบอกแค่นั้นจบไปเดี๋ยวบอกมัน
It's that Z, super, no, she my flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z.
เขาจะคุยด้วย ไอ้สิ่งจะคุยด้วย
อะไรวะ
เฮ้ย
ลุงไปกินไข่ดาวกันเดี๋ยวมา
ครับผม
ไปกินไข่ดาว
โอเค
อ้าวพูด
ไปเลย
เฮ้ยปิกาจู
ครับผม
พวกสิงว่าจะมาจบอะจบ story อะ
ครับผมสิงอยู่ไหน
ใช่จบกับสูตรขาวอะแล้วก็เดี๋ยวเคลียร์กับสภาเพราะว่าเดี๋ยวพวกสิงพวกนี้จะเข้าสภากัน
ไม่เดี๋ยว
สูตรไหนเนี่ย
มิวดี้
สูตรนี่ไงแก๊งเถื่อนอะ
คาม
ฟ้าคามหมดเหรอ
ใช่
เอ้านี่มีเรื่องกับสิง
คือจริงๆอ่ะผมไม่มีอะไรหรอกผมเนี่ยขอโทษไปแล้วแต่เขาไม่รับคำขอโทษผมเลยแล้วก็แทงผม
เขาก็หัวร้อนแหละ
หัวร้อนอะไรก็เขาบอกเขาไม่อยากพูดเยอะเป็นไร
ไอ้เขาเงียบ
คือจะดักฆ่าก็ต้องรอไม่มีหมอ
กูว่าถ้าสมมติว่าเราฆ่ามันอ่ะเออใช่
ถ้ามีหมอ
ถ้าแบบดักฆ่า
ถ้า
เขาก็คือเขา
เราเอาของชำร่วยอ่ะคือมาเขาก็จะลำบากไว้คือต้องไปหาส้มหาอะไรมาให้เรามันก็มีค่าเท่ากับเหมือนดักเกิดว่ะเพื่อน
โอ้ยเราที่17ใช้เยอะนะ
ใช่
300,000
แล้วก็100,000เลยนะ
ไอ้เงินอ่ะ
300,000
เงินอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ของ
300,000ไม่ใช่หรอ17อ่ะ
300,000
300,000ไอ้ของที่จะไปหามันนานพวกกล้วยพวกตาพวกกากส้มอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับเราฆ่าแล้วเพื่อนมันก็คิดดีๆถ้ามึงจะเอางั้นก็แล้วแต่เพื่อนอ่ะ
แป๊บนึงกูขออ่านว่ามันมีอะไรบ้าง
คิดดีๆแล้วแต่
เขาวอ10 10
ห้องมันอยู่ไหนนะ
นี่ห้องประกาศเราเลย
ห้องประกาศ
ห้องประกาศอ่ะหัวหน้าเผ่าอ่ะไปขอเพลงไว้เยอะเลยนะ
พอประธานมาก็ไม่มีใครมา
หัวหน้าลูกเสือ
คุยเรื่องจบกันพอประธานไปก็เป็นผม
เหมือนบังคับเอาของก็เลยแหละ
งั้นก็ได้แต่กูขอน้ำส้มเพิ่ม20 ขวดได้ปะ
เป็น20ใช่ไหมล่ะ
ไม่ทั้งหมดอะ30 ขวด
ก็ขอดิขอได้
ลองไปขอก็ต้องขอเอานะ
เออก็ลองไปขอ
ลุ
งพล
ถ้าสมมติเราแพ้เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะโอเคก็แฟร์
ก็ลองคุยไปดิ
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปโม
เดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
เตรียมตัว
โอ้โหเหี้ยเหลือ3ตัวไอ้สัตว์
มีแฟนผมอีกคนหนึ่งวิ่งกระจายแล้วมันวิ่งกระจายแล้ว
ในแผ่นใหม่
เอาตีไม้กอล์ฟก่อน
ทรายเยอะทรายเยอะ
ตีไม่ออกไอ้มันดูไม่ออกมันเหลือ1-1เมื่อกี้
ก็ไอ้ขาวตีตายไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้วแบบกูว่าแล้วมันปัญหามันต้องเกิดไอ้สารก็บอก
ตีตายกูเห็นอยู่
เหลือสิงไอ้สิงไม่ตายบอก
อ้าว
ไอ้ขาวตีตายแล้วคนสุดท้ายอ่ะ
เออก็เหลือคาวอยู่แล้วบอกเหลือสิงกูก็ไม่รู้เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย
คนดูเขาบอกว่าฝั่งเราชนะนะ
ตีไป 3-4 คนเลย
ใช่
แล้วถามคนดูอ่ะ
ใช่คนดูเขาบอกว่าฝั่งเราชนะนะ ผมวิ่งไปถามมาเมื่อกี้
อ้าวสรุปว่าไง
เอาใหม่
ใช่เหรอ
เอาใหม่ใช่ใช่
เอาใหม่0-0
ใครโดนแทงอยู่ไม่ต้องเข้านะค่อยเข้า
ดาด้าถืออาวุธก่อน
งั้นเดี๋ยวดีป่ะ
วิ่งขึ้นยิงเลย
ไอ้เหี้ยเขาจะยึดซ้าย
ก็ปล่อยเขาดิเนี่ยเอาตัวหลุดเนี่ย
เขาก็อยู่ตรงนี้ดิไม่ต้องไปดิ เขาก็อยู่แค่นี้แน่
ทำอย่าล้วง
ก็ไม่ไปอะทำไมอะจะอยู่ตรงเนี้ย
แลกฝั่งอ่ะให้เสร็จแล้วฝั่ง
ก็รู้ว่ามันต้องยึดไปอยู่แล้ว
เฮ้ยเขาเรียกอะวิทวิววิทวิว
วิทวิววิทวิว วิทวิว
เอ้ยใจเย็น
โอ้คือมันก็โดนหรอก มันเนี่ยไหมไอ้ที่มันพลาดอย่างนี้ละ
โอ้ย sorry
บอก
โอ้โหเพื่อ
โอ้โดนจี้สองรอบ
จะออกซ้ายอีกแล้ว
ใจเย็นรอเดี๋ยวเดิน มันไม่มาเราก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเอง
มันจะเล่นบนเขา
ไม่ต้องไปเราก็อยู่นี่
เราอยู่บนถนนเนี่ยเราอยู่ในถนน อย่าลืมควักอาวุธนะดาด้าควักอาวุธ
บอกแล้วครับ
เดี๋ยวตัวซ้ายเดี๋ยวซ้าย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 
ซ้ายคนเดียวเห็นปะ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวขาว
อันนี้คือเขาอยากต่อยแบบต่อยครับอยากต่อย
ไปเล่น
ต่อยได้
ได้ครับได้
ผมพูดไปแล้วนะ
มาสันติครับ
ไปวอร์โซนวอร์โซนไปวอร์โซน
วาร์ป
โซนครับ
วอร์โซนวาร์ปประดิ
วาร์ป
ตรงนี้
แน่ในนี้
นี่แหละนี่แหละ
มาสันติ
ชิบหายละชิบหายละลม
ต่อยเปล่าต่อยเปล่า
ก่อน
ต่อยเปล่าต่อยเปล่า
เพื่อ
โอ้ยโอ้ยสภา
เพื่อนเลิฟขอน้ำหันในเพื่อน
ไม่เขาบอกเราถ่ายรูปไม่ใช่หรอ มันก็ยืนให้เขาถ่ายก็ได้
อยากได้
พลังเวอร์
เอาจากไหนอ่ะ
ก็ยืนให้เขาหน่อยก็ได้เขาบอกจะถ่ายรูปอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับน้ำอาหาร
ขอนั่งใกล้ๆข้างล่างแล้วกัน